สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้คือเก่าครับ วันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องมาพบมาพ้อกับ พ่อวิเชียรครับพ่อวิเชียรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าเนาะ
ครับเมื่อนี้ก็ได้มา หกโค้มครับ
หกโคม
กับแม่
กับแม่สาวน้อยเนาะพ่อเนาะ
สาว ครับ
เอาราคา
จัด เมื่อนี้ก็จัดโปรเก่าครับ
จัดโปร <laughs> ขี่มาหันหมดเลยพ่อเนาะ
ครับคิดว่างัน
7-8 โคม
หมด ครับ
พี่น้องก็สนับสนุนดีพี่น้องประมาณนึงอะราคามันพอสื่อพอฟังนะพ่อเนาะ
ครับ
พิกัดกับบ้านอยู่ใกล้ๆท้าวเงาะนี่แหละครับบ้านไอ้วังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม การรับประกันตำหนิสากลทั่วไปนะพ่อเนาะ1 เดือน
ครับ ครับ
การขนส่งส่งจากโลพ่อ
ก็ส่งฟรี100 โลแรกครับ
ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกแต่ว่าส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้องพี่น้องภาคเหนือภาคกลางตะวันออกตะวันตกอยากได้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับพี่น้อง เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
096
096
740
740
9209ครับ
9209ครับพ่อวิเชียร มื้อนี้มีแม่ลูกอยู่6โคมนะครับพี่น้องเดี๋ยวชมกันไปยาวๆครับแล้วก็แม่สาวราคาจับต้องได้ถูกๆครับซ้ำมันถือพี่น้องหาไปเลี้ยงใส่หญ้าใส่ฟาง เอาตัวแรกเลยพ่อ
ครับเอาตัวแรกเอาสาวน้อยบดๆเนี่ยครับ
เป็นแม่สาว เอาพี่น้องแม่สาวโบดดีแล้วก็ แข้งขาใหญ่นะพ่อเนาะเป็นงัวกระดูกใหญ่
ครับตัวนี้ ครับเป็นงัวดูกหมูอ่างๆครับตัวนี้
โอ้งัวดูกหมูเนี่ยพี่น้องเอาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆแบบนี้นะครับโบดครบเครื่อง
ครับ
ขอบหูขอบขาเครื่องเพศดำ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่พ่อตัวนี้
อายุได้ เข้าปีพอดีครับได้เข้าขวบพอดี
จะเข้าประมาณปีหนึ่งพอดีเนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวครับแดงโบดครบเครื่องสูงประมาณ
130นี่แหละครับ
130ครับพ่อ ตัวนี้พ่อเปิดราคาเป็นตัวไหนครับผม
เอา 13,000 บาทครับส่งฟรีครับ100 โล
13,000 บาทครับพี่น้องนี่เป็นงัวแม่สาวนะครับ1
ครับ
ปี
หนาๆเนี่ยครับ
แข้งขาดีเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องราคาหมื่นต้นๆครับพี่น้องซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมไหนน้องพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้ราคาขายหรือต่อได้อีกพ่อ
ก็รวมส่งฟรีรถครับนี่
เอาร่วมส่งฟรี100 โลแล้วเนาะเพราะว่ามันขายถือแล้วครับพี่น้อง
ครับ ครับงามๆเนี่ย
13,000 บาทครับเป็นงัวแม่สาวหนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับ พี่น้องสวยๆสูงประมาณ130ครับ ตำนี้บ่มีนะพ่อเนาะ
บ่ครับบ่มีครับ
สำหรับผู้ใดอยากได้งัวแม่สาวครับไปเลี้ยงราคานี้รวมเป็นราคาส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับพี่น้องแต่ว่าส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวแม่สาวราคาเบาๆครับ ตัวต่อไป เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่โหมดแม่ลูกครับมื้อนี้มีแม่ลูกอยู่6โคมนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้แม่อ่างๆครับแม่เท่า โบดๆนะพ่อเนาะเท่าโบดพ่อ
ครับใจลูกสวยๆเลยครับพ่อ
อ๋อพี่น้องเอาใจลูกตัวแม่
ลูกตันมือเกือกเลยตัวนั้น
กันแขนเลยครับตัวแม่สวยๆนี่ เอา
เที่ยงครับ
ลูกได้จักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
ลูกได้สิเขา4 เดือนแล้วครับ3 เดือนกว่า
ลูกประมาณ3 เดือนกว่าเป็นลูกตัวที่ไหนครับผม
ลูกตัวที่สองครับตัวนี้
ลูกตัวที่สองครับพี่น้องแต่ว่ามันโบดดีนะพ่อเนาะ
ครับโบดครับให้ใจลูกสวยครับ
พี่น้องใจลูกโบดนะครับพี่น้องแม่สูงประมาณ100
ประมาณ130ครับ
ประมาณ130นะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกสาวประมาณ4 เดือน
ครับ
สวยๆแม่ผสมไหมครับผม
ผสมเลยได้ครับผสมได้เดือนกว่าเลยได้นี่
แม่กับผสมเดือนกว่า
ครับ
ให้ลูกที่ให้ลูกไว้ครับพี่น้องเอาไปแล้วแข็งแรงครับพี่น้อง
ครับ
ตามภาษาเด็กน้อย เอาเดี๋ยวไล่ลูกมาแป๊บหนึ่งครับ พี่น้องมาแล้วครับแม่ลูกลูกสาวแม่ผสมแล้วซื้อสองรุ่นสามนะพ่อเนาะ
ครับกินยาเก่งๆครับ ครับ
ไอ้นี่ครับพี่น้องโบดดีแม่ก็เป็นงัวอ่างดีกินหญ้าเก่งๆไอ้ซื้อสองรุ่นสามครบแรกเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เอาเบาๆครับเอา18,500ครับ ครับ
18,500
จัดโปรเลยครับเนี่ย
หมื่นหรือ20,000พ่อ
หมื่นครับ
หมื่นหมื่นครับหมื่นครับ
18,500ครับ เออ
คิดที่แล้วครับหมื่นแต่ว่าตัวผู้
ครับ
สายใหม่อันนี้หมื่นแต่ว่าเป็นตัวแม่ตัวดีพร้อม
ครับ ครับเป็น ตัวแม่หรอก
แม่กับผสมแล้ว
ครับ
18,500เป็นราคาขายเลยพ่อ
ครับราคา
ราคาขายแล้วก็รวมส่งฟรี
ครับ
100 กิโลเมตรแรก ผู้ใดโทรก่อนเด็กพี่น้องงัวบ่ถึงตัวละหมื่นครับถึงตัวละ9,000นะพ่อเนาะ
ครับ
18,500 นี่ครับถึงตัวละ9,000 น้อยๆครับพี่น้องเบิ่งแม่ครับแม่ก็เป็นงัวอ่างใหญ่อ่างกินหญ้าเก่งๆราคานี่เป็นราคาที่รวมส่งฟรีนะพ่อเนาะ
ครับ 18,500ครับ อ่างๆครับ ครับ
รวมส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกพี่น้องสุดคุ้มเลยครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนนะพี่น้องอันนี้ขายจริงนะครับ บ่แมน28,000นะครับ18,500 บาทรวมส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับโคมแรกครับแหกหมานครับพี่น้อง ตัวต่อไปเป็นโคมที่สองครับเป็นแม่ลูก ลูกสาวนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกสาวลูกสาวประมาณจักเดือนละพ่อ
ลูกสาวได้2 เดือนกว่าครับ
ประมาณ2 เดือนกว่าๆสิเข้า 3 เดือนแม่สูงร้อย
ครับ แม่สูง140ครับ
ประมาณ140แต่ว่ากับเครื่องโบดนะพ่อเนาะเครื่องเพชรดำครับพี่น้อง
บดครับ ครับ
นี่ครับเป็นแม่ลูกลูกสาวสวยๆประมาณ2-3 เดือน
ครับ
เป็นลูกโตที่ไหนครับผม
ลูกตัวที่สองครับตัวนี้
ลูกตัวที่สอง
ครับ
สดๆครับพี่น้อง
ครับสดๆอยู่ครับ
นี่เบิ่งลูกสาวกับแข้งขาใหญ่ยาว
ครับ
บดทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ตำนี้บ่มีหม่องไหนนะพ่อเนาะ
บ่มีครับตัวนี้
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอ้อมรอบโตครับ
ตัวยาวๆเลยตัวนี้
เอาโคมที่สองเบอร์ที่สามนี่เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เอาเบาๆครับเอา23,500ครับตัวนี้
23,500 บาทพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกสาวสวยๆแม่ประมาณ140เป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูก
ครับเบาๆเลย ครับ
ตัวนี้ต่อได้ป่ะพ่อ
ก็ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะครับคุยกันได้พี่น้องพอได้คุยกัน
ครับ
23,500 ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับพี่น้องนี่ ถือตัวละหมื่นนิดๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่ามัน 23,500 ก็ถูกตัวละ 11,000 ประมาณ750นี่นะครับ ราคานี่เป็นราคาก่อนต่อนะครับพี่น้องต่อได้ต่อใส่เงินกับของเอา
ครับ
โคมที่สองครับ 23,500 ส่งได้ทั่วไทยตัวต่อไป ตัวต่อไป อันนี้เป็นเบอร์ที่
3ครับ
4แต่ว่าเป็นโคมที่3นะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกโคมที่3ครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ ลูกได้จักเดือนละพ่อ
ลูกได้เดือนกว่าครับ
ลูกได้เดือนกว่าครับ เป็นแม่ลูกลูกสาวประมาณ1เดือนกว่า แข้งขาดีบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นเครื่องเทศดำเป็นโบทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเบิ่งกินหญ้าปากกว้างๆกินหญ้าเก่งๆแม่สูงประมาณ
140ครับตัวนี้
140บวกลบแล้วกันเนาะ
ครับ
เป็นลูกโตที่ไหนพ่อนี่
ตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับ ตัวนี้
ลูกแรกเนาะเอาเบิ่งลักษณะผิวพรรณเนื้อหนังพี่น้องนมก็
ครับ
บ่ถึงได้ยาว
ครับ
นมน้อยๆอยู่ เบิ่งเนื้อหนังเอาเขากับมีกันเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ก็สดๆครับพี่น้องเป็นแม่ลูกแรกแม่สดลูกสวย ลูกสาวประมาณ1เดือนกว่าๆถึง 2เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ตำหนิบ่มีครับกินยาเก่งทั้งแม่ทั้งลูก
ครับกินหญ้าเจ๊งครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างอ้อมๆตัว <laughs> มันอยากไปเล่นน้ำมูครับ
ครับ
นี่ เอาคมนี้พ่อเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
เอาเบาๆครับเอา 24,500ครับ
24,500 บาทเป็นแม่ลูกแรกครับพี่น้อง
ครับแม่ลูกแรกครับ
เบิ้งมันกินหญ้าครับพี่น้อง
กินหญ้าดีครับ
โอ้ข้าวเดียวแม่ก็สิผสมเนี่ยพ่อเนาะ
ครับครับ
ข้าวเดียวแม่ก็สิเป็นสัตว์ลูกก็สิใหญ่ไปหนาครับพี่น้อง 24,500 บาทครับพี่น้องราคานี่ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ครับ
ก็100 กิโลเมตรแรกครับ สวยๆเลยครับ 24,500 แม่กับบ่จอยนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่า
งามๆเลยครับ
สมบูรณ์ครับพี่น้องสมบูรณ์ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
บดๆเลยเนี่ย ครับ
เป็นแม่ลูกแรกแม่สดลูกสวย กินหญ้าเก่งแห้ง ครับพี่น้องเอาไปปล่อยไว้ใส่ให้ใส่สวนเนาะให้มันแปลนครับพี่น้องนี่
ครับ
24,500 ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีนะครับพี่น้อง100 กิโลเมตรแรกแต่ส่งได้ทั่วไทยแม่ลูกตัวเมีย ตำหนิไม่มี ตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปเป็นเบอร์ที่5ได้พี่น้องเบอร์ที่4กับที่5จะคล้ายๆกันจักหน่อยนะครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกแม่คือกันบัดนี้ครับแต่ว่าตัวนี้
ครับ ลูกแม่งามๆเลยตัวนี้
แม่สิใหญ่แล้ว
ครับ
ลูกใหญ่แล้วใหญ่เติบแล้ว
ครับ
ลูกสาวก็ประมาณจักเดือนแล้วพ่อ
ลูกสาว4 เดือนกว่าครับ
ประมาณ4 เดือนกว่าแม่นี่แม่ก็ส่งเดียวกันกับตัวเบอร์
ตัวแม่มันเพิ่นผสมมาได้2 เดือนแล้วนะครับเพิ่นว่ามัน
อ๋อ
ท้องแล้วพะนั้นเนี่ย
เพิ่นมาจากของเก่าเนาะเพิ่นมามันท้อง
ครับแต่ว่า ก็เลยว่าราคาถือกันเลยบ่ทันได้ตรวจให้
บ่เทิงตรวจเนาะให้พี่น้องไปรุ่นเอาละกัน
ครับ ครับ
แม่นี่สูง140บวกบวกไปถึง 145เนาะ
ครับ แม่นครับ
ตีไว้ที่140บวกครับเป็นแม่ลูกลูกสาวก็สิประมาณ4 เดือนกว่าๆ
ครับ
แม่ผสมแล้ว2 เดือน
ครับผสมแล้วก็คือเพิ่นว่ามันท้องแล้วล่ะแต่ว่า
เจ้าของเก่ามันมีพ่อพันธุ์
ผมสิขายราคาถือกันเลยว่าบ่ได้ตรวจให้ครับ
แม่น มันมีพ่อพันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นเลยว่ามันผสมเป็น2
ครับ
เดือนกว่าแล้ว
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ตรวจให้เพราะว่ามันเป็นราคาที่ขายถูกแล้วครับพี่น้อง
ครับ
แม่ลูกซื้อ2รุ่น3เบอร์ที่5เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เอา 24,500ซ้ำกันเลยครับ
ซ้ำกันกับผมนั่นดิพ่อ
ครับครับเอาถึกๆเลย
ลูกก็ใหญ่กว่าดิพ่อ
ครับครับลูกกับใหญ่กว่าครับ
<laughs> แม่ก็ผสมแล้ว
ครับเอาถึกๆเลยเนี่ยเอา
อันนี้ลูกที่เท่าไหร่พ่อนี่
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สอง
อ๋อตัวนั้นมันได้ลูกแรกเนาะตัวนั้นมันเป็นลูกแรกครับแต่ว่านี่ลูกสอง
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยราคาเท่ากัน
ครับ
แต่ว่าแม่ผสมแล้ว
ครับ
24,500 บาท ซื้อสองรุ่นสามแม่ก็อ้างดีเด้อพี่น้องหางลามปัวดี
ครับงามๆเลยครับ
กินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูก สูงประมาณ140ครับนี่ลูกสาวครับหนาดี เบิ่งพี่น้องกิน ราคานี่ต่อได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับต่อได้ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับเบอร์ที่5นะครับพี่น้อง เอาถูกตัวละหมื่นนิดๆครับพี่น้องราคานี่ก่อนต่อพี่น้องมีเงินหน่อยมีหลายก็โทรมาสอบถามเอา 24,500 บาทนะครับ ซื้อ2ลุ้น3บ่จอยนะพ่อเนาะสมบูรณ์ทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องนี่กินหญ้าเก่งดี
ครับครับพ่อจ้อย
ตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปเอาใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะพ่อเนาะ
ครับขยับใส่ใหญ่ครับ
เป็นเบอร์ที่6ครับแต่ว่าเป็นแม่ลูกโคมที่5เป็นแม่ลูกลูกสาวตัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง แม่ใส่145เนาะ
แม่นครับ
เป็นสีบักตาลสุกแต่ว่าลูกสาวนี่แดงโบ๊ทครับแข้งขาดี
ตัวนี้ สีประตานสูครับ
อยากไปหามูเป็นเหลนครับพี่น้อง ตัวต่อไปพี่น้อง ขยับใส่ขึ้นมานะพ่อเนาะเป็นเบอร์ที่6แต่ว่าเป็นโคมที่5แม่ลูกสวยๆแม่สีบักตาลสุกกินยาเก่งๆทุกตัวครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกสาวนะพ่อเนาะ
ครับ ครับลูกสาวครับ
ลูกสาวใหญ่แล้วนะพ่อ
แม่นครับ
จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกสาวได้5 เดือนกว่าสิเข้า6 เดือนครับ
ประมาณ5-6 เดือนเนาะ
ครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนครับผม
ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่2พี่น้องเบิ่งกินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่นี่ใส่145ได้ป่ะพ่อ
ได้ครับ
ประมาณ145บวกๆไปเลยเนาะ
ครับ
เบิ่งกินหญ้าครับพี่น้อง ปากกว้างๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่ทับไปพ่อ
แม่นี่ซื้อสองได้สามครับตัวเนี้ย
โอ้แม่นี่ซื้อ2ได้ 3ตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ ตรวจท้องแล้วครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง3 เดือนครับ
แม่นี่ท้อง3 เดือนลูกสาว5
ครับ
เดือนกว่าแล้วครับพี่น้องแม่ไซส์145บวกๆตีตั้มไปครับพี่น้องนี่ เป็นลูกโตที่ไหนพ่อนี่ตัวนี้
เป็นลูกตัวที่สองครับเนี่ย
ตัวที่2ตัวที่3ในท้องเนาะ
ครับ
ตำนี้บ่มีหม่องใด
แมนครับบ่มีครับ
บ่มีจักหม่องครับพี่น้องรับประกันตำนี้อยู่แล้ว1 เดือน พี่น้องเบิ่งรอบโต ซื้อ2รุ่น3เบอร์ที่
ซื้อสองได้สามครับ
บ่ได้รุ่น
ครับบ่ได้รุ่นครับผมเนี่ย
<laughs> พี่น้อง ตรวจเรียบร้อยมีคลิปวิดีโอการตรวจนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ท้อง3 เดือน ซื้อ2ได้3ราคาได้พ่อตัวนี้
เอา 33,500ครับนี่โคมใหญ่ๆเนี่ยครับ
33,500
ครับจัดโปรเลยเนี่ย
ถือตัวละ16,000กว่าๆพี่น้อง
ครับซื้อสองได้สามครับ
อันนี้แม่ท้องพี่น้องไล่ไปยังไงแม่ท้องตัวนี้หมื่นกว่า16,000บ่พอ 17,000เพราะว่ามัน 33,000 16,000กว่าแม่ท้อง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็งัวสาวตัวนี้16,000กว่า แล้วต่อได้อยู่พ่อ
ก็ต่อได้ครับ
ต่อได้อีก <laughs> ต่อได้อีกแล้วก็ส่งฟรีอีก
ครับ ครับ
เอาพี่น้องสุดคุ้มเลยครับซื้อ2ได้ 3 33,000 บาทแม่ตัวใหญ่นะครับเป็นงัวใหญ่สูงประมาณ145เครื่องเพชรดำ
ครับ
แข้งขาดีไม่มีตำหนิ รับประกันว่ากินหญ้าเก่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปใส่หญ้าใส่สวนไว้พี่น้องใส่ไฮชนะให้มันแปลนครับคันแท้แปลนเลยครับรุ่นนี้ ดีก็ซื้อเครื่องตัดหญ้านี่พ่อเนาะ เครื่องตัดหญ้าต้องมาซ่อมอีกเติมน้ำมันอีก นี่ได้ทั้งขี่มันพร้อมพี่น้อง หน้าเฮากับแปลนดีบ่หกครับ 33,000 บาทซื้อ2ได้3ครับแม่ตรวจท้องเรียบร้อยครับ เป็นลูกตัวที่2แล้วก็ตัว3ที่ท้องครับประกันท้องประกันตำหนินะพ่อเนาะ เอาตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปพี่น้องเอาของสวยๆงามๆครับผู้ใดมักง่วงงามครับราคาถูกๆราคาจับต้องได้ครับเป็นแม่ไส้150เลยนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้150ครับ
ที่เด็ดครับเบอร์สุดท้ายครับผู้ใดมักของงามของสวยๆครับ
ลูกสาวช็อกโกแลตมีใบมีหลอดครับตัวนี้
มี ใบมีหลอดนะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกสาวพ่อช็อกโกแลตได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าพี่น้องเบิ้งพันธุกรรมของช็อกโกแลตครับสีครับ
แม่ลูกแรกครับ
สีนี่สุดแสบตา
ครับ
แดงแสบตานะครับแดงเสมอ ลูกแรกที่พ่อตัวนี้
ครับลูกแรกครับ
เป็นแม่สดลูกสวยแม่ไซส์150ลูกแรกลูกพริกลูกช็อกโกแลตได้เดือนหนึ่ง
ครับ
ตำนี้บ่มีนะพ่อเนาะ
ครับผมนี่ครับ
เบิ้งแข้งขาครับนี่โบทครบเครื่อง
งามๆเลย
ทั้งแม่ทั้งลูกครับเป็นงัว โครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่สูงครับ พี่น้องเนี่ยบ่มีแป้วมีปาน ไซส์150แม่ลูกแรกลูกสาวช็อกโกแลต โคมสุดท้ายเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เอาเบาๆเลยครับผมเอา35,000 บาทครับนี่
35,000 บาท
ครับลูกช็อกโกแลตเลยนี่
ลูกช็อกโกแลตพร้อมพี่น้องลูกตัวแม่พร้อม
ครับลูกตัวเมียเลย
ปกติถ้าตัวแม่ตัวแบบนี้คันท้องอะลัก39,000วันนี้พ่อ
โอ้ยคุณแล้วครับ
<laughs> อันนี้เห็นโตแล้ว <laughs> เห็นโตยืนคองย่องแล้วพี่น้องเดี๋ยวไล่ลูกแป๊บหนึ่งครับ เชือกหลุดครับพี่น้องเดี๋ยวผูกเชือกแป๊บหนึ่ง พี่น้องแม่ลูกลูกสาวช็อกโกแลตได้เดือนกว่านะพ่อเนาะ
ครับ
เอกสารใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องใจลูกงามๆแบบนี้แหละครับ เป็นงัวตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับสูง150เปิดราคาอยู่ที่
3,000 บาทครับ
33,000 30,000หรือ35
โอ้35,000 บาทครับเออแสนโตเลย
35,000 <laughs> เอาพี่น้องมันจะบอกเอาบ่พี่น้องเอา35,000ครับเป็นราคาห้อง แม่ลูกสวยๆครับแม่ใส่150ราคานี่ต่อได้แล้วพอเนาะ
ครับครับ
30,000 กว่าบาทครับเป็นแม่ลูกแรกครับแม่สดลูกสวยเบิ่งลูกสาวครับ
ลูกก็เป็นตัวแม่อย่างดีแล้ว
ลูกกับแม่บ่ต้องไปรุ่นยากเนาะ แต่งัวทองอ่ะ ละรุ่นนี้ก็3กว่านะครับพี่น้องประมาณ39,000ครับใส่ใหญ่ๆแบบนี้อันนี้เห็นโต 35,000 บาท ต่อรองได้อีกเราก็ส่งฟรี
ครับ
100 กิโลเมตรแรกครับโอ้ยืนงามแล้วครับพี่น้องยืนเฮี้ยงกันดีครับบัดนี้ครับเอาราคาหลักสามครับกับงัวพันธุกรรมดีๆสวยๆเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องหรือผู้ใดงบบ่หลายเอาโคมหลักหมื่นก็ได้นะพ่อเนาะแม่ลูกลูกแม่คือกันครับ18,000เริ่มตั้งแต่18,000 บาทแล้วก็ถือว่าอยากได้งัวสาว13,000แม่ลูกก็โคมละ24,000 23,000ครับพี่น้องต่อรองได้ทุกตัว เอาหลายตัวลดได้หลายนะพ่อเนาะแล้วก็ส่งได้เอาโคมเดียวสองโคมสามโคม ส่งได้ครับพี่น้องพี่น้องภาคเหนือภาคกลางใต้ออกตกอยากได้ก็โทรมาสอบถามเอาสำหรับคลิปนี้โชคโชคมันๆที่เก้าพ่อสวัสดีครับ